คุณผู้ชมครับเรื่องของเด็กอายุ 14 ปีที่ไปก่อเหตุยิงและมีคนเสียชีวิตที่พารากอนคุณผู้ชมครับก็แน่นอนแล้วนะว่าตอนนี้นี่ต้องหยุดในขั้นตอนของการดำเนินคดีไว้ชั่วคราวก่อนนะฮะจนกว่าเด็กเองเนี่ยจะได้รับการรักษาเรื่องของจิตเวช
ค่ะ
นะฮะว่างั้นนะครับเรียกว่าทำให้ฝั่งของญาติพี่น้องคนตายเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา ไม่ได้รับความยุติธรรมเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
นะฮะ
ทีมข่าวเองได้คุยกับญาติของหนุ่งหนิงนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทางญาติเองบอกว่าคือ ยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแต่ในเมื่อกฎหมายของประเทศไทยเป็นแบบนี้ค่ะก็ต้องยอมรับทำอะไรไม่ได้โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมมองว่าพฤติกรรมของเด็กเหมือนจะรับรู้แต่ว่าแกล้งมีความฉลาดในเรื่องของข้อกฎหมายเวลาที่ตำรวจและแพทย์ถามอะไรก็รับรู้ตอบได้เป็นปกติทุกอย่างแต่พอมาถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลับตอบว่าไม่รู้บอกว่ามีเงาดำๆมาสั่งให้ยิงมันเป็นไปได้หรอทางญาติเองมองว่ามีการเตรียมการมาหมดแล้วทุกอย่างนะคะขอถามว่าเงาดำๆจะมาสั่งให้ไปซื้ออุปกรณ์ซื้อปืนเข้าห้องน้ำเงาดำๆสั่งหมดเลยหรอและเท่าที่ได้พูดคุยกับพ่อแม่ของเด็กเด็กยอมรับว่าปกติเล่นเกมที่เกี่ยวกับการยิงกันส่วนตัวคิดว่าเขาทำเพราะความคึกคะนองแล้วก็อยากลองของจริงว่ามันเป็นยังไงเลยทำเหมือนในเกม แล้วก็บอกด้วยนะคะที่ผ่านมาครอบครัวของเด็กได้เข้ามาช่วยเหลือได้เข้ามาเยียวยาตามความเหมาะสมแต่สิ่งที่ตอนนี้ครอบครัวกังวลก็คือต้องการให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับตัวเด็กเพราะกลัวว่าถ้าวันหนึ่งเด็กกลับออกมาใช้ชีวิตตามปกติจะไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำเติมอีกฟังเสียงคุณน้าของคุณหนุ่งหนิงหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
มันรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมสำหรับเราอะนะคะ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเอกสาร ใช่ไหมคะเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะคะแล้วก็ความรู้สึกเราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กอะเหมือนแกล้งเด็กคนนี้คือฉลาดอะคือฉลาดทางด้านกฎหมาย
คือ ค่ะ
ถามที่คุยกับตำรวจนะถามเรื่องอะไรนะหมอเช็คว่าปกติไหมคือเช็คอะไรนะปกติหมดรู้เรื่องหมดเลยทุกอย่างพอมาถึงตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องจำไม่ได้มีเงาดำๆมาสั่งให้ยิงแล้วความเป็นจริงมันเป็นไปได้เหรอคะคุณผู้สื่อข่าวว่ามีอะไรเงาดำๆซึ่งคุณเตรียมการมาหมดเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง
อืม ที่ผ่านมาค่ะทางครอบครัวของเด็กเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยหรือว่าให้ความช่วยเหลือเยียวยายังไงกับครอบครัวเราบ้างหรือยังคะ
คุณพ่อให้พูดคุยแล้วให้เงินเยียวยาเป็นบางส่วนแล้วค่ะซึ่งคุณพ่อก็มาช่วยเหลือค่ะเป็นห่วงก็เป็นห่วงกลัวว่าก็ปล่อยออกมาเนี่ยแล้วเขาจะไปทำแบบนี้อีกหรือเปล่า
อืม
ทำกับคนอื่นแบบนี้เปล่าแล้วก็สังคม หลายๆอย่างประเทศชาติต้องเสียหายคนจีนไม่เข้ามาก็เพราะว่าเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะก็กลัว
ขณะที่ทางทีมข่าวของเราเองนะครับได้มีโอกาสคุยกับทางฝั่งของอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับท่านก็เป็นอัยการอาวุโสอยู่ที่สำนักงานการสอบสวนนะฮะสำนักงานอัยการสูงสุดท่านให้ความเห็นในเรื่องนี้นะฮะบอกว่าการส่งคืนสำนวนคดีเด็กอายุ 14 ปีกราดยิงเนี่ยนะฮะเป็นไปตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 14 ว่าการสอบสวนมีส่วนสำคัญ2ส่วนคือการสอบสวนพยานทั่วไปและสอบสวนผู้ต้องหาซึ่งส่วนที่สำคัญที่สุดครับก็คือการสอบสวนผู้ต้องหาดังนั้นการที่อัยการคืนสำนวนก็ถูกต้องแล้วแต่ไม่เห็นด้วยตรงที่ใช้คำว่าการสอบสวนกระทำโดยมิชอบ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการสอบสวนอื่นนั้นชอบหมดแล้ว เพียงแต่การแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหานั้นยังไม่ถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายที่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาขณะผู้ต้องหานั้นมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์และถ้าเป็นเด็กต้องมีสหวิชาชีพ โดยในคดีนี้ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาโดยไม่รอรายงานของแพทย์ซึ่งแพทย์ชี้ว่าเด็กยังมีอาการของโรคทางจิตเวชยังไม่สามารถให้การได้ก็เข้าใจว่าตำรวจพยายามจะทำให้เร็วเพราะเป็นคดีที่สะเทือนขวัญทำให้อาจผิดพลาดไปบ้างแต่ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรอัยการเพียงแค่คืนไปแล้วก็ทำให้ครบถ้วนรัดกุมไม่ให้มีปัญหาอะไรเพราะหากอัยการส่งฟ้องไปแล้วศาลยกฟ้องด้วยเหตุผลการสอบสวนมิชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะฮะก็จะฟ้องใหม่ไม่ได้แล้ว ลองฟังเสียงทางฝั่งของอาจารย์ปรเมศดูหน่อยครับ
คือความจริงมันเป็นไปตามมาตรา 14 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา การสอบสวนเนี่ยมันมีสองเรื่องที่สำคัญเรื่องที่หนึ่งคือการสอบสวนพยานทั่วไป และส่วนที่สำคัญที่สุดคือการสอบสวนผู้ต้องหา ทีนี้อย่างที่ผมเห็นว่าอัยการก็คือนั่นก็ถูกแล้ว แต่เพียงแต่ผมไม่เห็นด้วยอยู่นิดเดียวที่บอกว่าการสอบสวนยังไม่ชอบ ไม่ใช่การสอบสวนไม่ชอบ การสอบสวนอื่นมันชอบหมดแล้ว แต่การแจ้งข้อกล่าวหาต่อผู้ต้องหายังไม่ถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา คือจะต้องแจ้งในขณะที่ผู้ต้องหานั้นมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ และถ้าเป็นเด็กต้องมีสหวิชาชีพด้วย ตอนที่เขาสอบเข้าใจว่าตำรวจก็พยายามจะทำให้เร็ว เพราะว่าคดีเป็นคดีที่สะเทือนขวัญและคึกโครมก็อาจจะผิดพลาดไปบ้าง ที่อัยการต้องคืนเนี่ยประเด็นอยู่นี่ครับ ถ้าสมมุติว่า ทนายหรือผู้ช่วยเหลือทางกฎหมายของน้องเขาบอกว่าการสอบสวนนี้ไม่ชอบ ถ้าสอบสวนนี้ไม่ชอบศาลยกฟ้อง แล้วก็จะฟ้องใหม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อัยการถึงบอกทำให้มันชัดเจน เมื่อไม่ให้มันมีปัญหาไปทำให้ครบถ้วนซะก่อนมันไม่น่าจะมีอะไรละครับ เรื่องนี้เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยเท่านั้นเองครับ
อืม
คืออาจารย์ปรเมศท่านก็พูดได้เคลียร์นะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆคุณผู้ชมครับคือในมุมของอัยการที่ได้มีการคืนสำนวนนั่นคือหมายความว่าให้ตำรวจเองเนี่ยไปทำเรื่องให้รัดกุมกว่านี้
ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาอัยการส่งฟ้องศาลแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะได้รัดแน่น ถ้าเกิดว่ามีช่องโหว่เนี่ยจะโหว่จากตรงนี้
ค่ะ
สมมุติว่าคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมฮะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการฟ้องเองเป็นการที่อัยการส่งฟ้องคือตำรวจทำสำนวนเสร็จส่งให้อัยการอัยการเห็นสำนวนที่ถูกต้องก็จะส่งต่อให้ทางศาล
ค่ะ
ถูกไหมฮะศาลก็จะมีการฟ้องและตัดสินเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆนานาเนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยทำเรื่องทั้งหมดส่งให้กับอัยการอัยการก็มีหน้าที่พิจารณาพอพิจารณาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องดูว่าสำนวนที่ทางตำรวจส่งมาให้เนี่ยหละหลวมไหมมีอันไหนที่มันจะเป็นข้อบกพร่องไหมเพราะถ้าเกิดว่าบกพร่องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยเวลาส่งไปชั้นศาลเนี่ยศาลท่านอาจจะปัดตกได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนของอัยการก็มีความจำเป็นที่ต้องให้ตำรวจนั้นทำสำนวนให้รัดกุม
อืม
เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่ส่งไปที่ศาลแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะได้ดำเนินคดีไปแบบที่ไม่ต้องกังวลใจอะไรอีก
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้พอคืนสำนวนมาก็หมายความว่าคดีจบนะฮะ
ค่ะ
คืนสำนวนมานั่นคือหมายความว่าตำรวจเองก็ต้องไปรวบรวมแล้วทำให้มันแน่นมากขึ้น
อืม
เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเวลาส่งไปที่ศาลเนี่ยทุกอย่างจะได้ตัดสินอย่างฉกาจฉกรรจ์อ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะนี่คือเป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่อาจารย์ปรเมศท่านอธิบายแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะเพื่อให้ตำรวจได้ทำสำนวนให้รัดกุมมากขึ้น
มากขึ้นนะฮะมันเขาพูดง่ายๆอัยการจะดูว่ามีช่องโหว่ไหมถ้ามีช่องโหว่ท่านก็จะปัดก่อนที่ไปถึงศาล
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจต้องทำแล้วส่งให้อัยการใหม่อัยการตรวจสอบแล้วไม่มีช่องโหว่แล้วส่งศาล
ค่ะ
จะเป็นแบบนี้
อืม
แต่อันนี้คือเหมือนกับว่าทางอัยการท่านก็บอกว่าเหมือนกับว่าตำรวจเองเนี่ยไปสอบโดยที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบเรื่องของคุณหมอเรื่องจิตแพทย์ที่เข้า มาประเมินเด็กคนนี้
ค่ะ โดยที่ไม่ได้มีการรอรายงานของแพทย์
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดขึ้นไปถึงศาลเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นข้อต่อสู้ของทางฝั่งจำเลยได้
ค่ะ ศาลอาจจะปัดตกยกได้
ก็เลยต้องมีความจำเป็นที่ต้องทำให้รัดกุม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าตำรวจจะทำตรงนี้ยังไงแล้วส่งมาอัยการใหม่ยังไงแล้วจะส่งฟ้องศาลยังไง
ค่ะคือหลายคนมองว่าแบบนี้จะเป็นการแช่แข็งคดีนี้ไหมอาจารย์ปรเมศตอบว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นการแช่แข็งนะคะเพราะว่าทุกอย่างจะมีระยะเวลากำหนดอยู่แล้วแล้วก็ปัจจุบันก็ถือว่าแพทย์มีส่วนสำคัญอย่างมากในการพิจารณาคดีหลายคดีดังนั้นแพทย์จะไม่ละเลยในเรื่องกรอบระยะเวลาตามกฎหมายอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เป็นการแช่แข็งนะคะสำหรับในมุมของอาจารย์ปรเมศเพราะว่าจะมีกรอบระยะเวลากำหนดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะต้องทำภายในระยะเวลาเท่าไหร่
ครับ
คดีนี้อายุความก็คือ20 ปี
ครับ แต่ทีนี้พอมีข่าวออกมาว่า เด็กถูกเหมือนกับปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็เลยทำให้สังคมเองก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆแล้วมีขั้นตอนของเขาอยู่อันนี้อาจารย์ปรเมศแกว่ามาแบบนั้น